สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องวิถีชีวิตชนเผ่าไทยขาทุกทุกคนนะครับ เมื่อนี้บ่าวนิดเผ่าไทข่าจะมาแนะนำ การทำเชื้อเห็ดระโงกนะครับไว้ ใช้เองนะครับพอดีไปเจอเห็ดระโงกแล้ว มันแก่ นะครับวันนี้ บ่าวนิดก็มีเชื้อเห็ดระโงกนะครับ เยอะเหมือนกันนะครับเดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆอันนี้คือเชื้อเห็ดระโงก นะฮะผมใส่ใบตองมา เมื่อเราไปเจอเห็ดระโงกในป่าแล้วเนี่ย เราให้ใส่ใบตองมานะครับเราอย่าใส่ถุง พลาสติก เพราะว่าถ้าเป็นถุงพลาสติกแล้ว มันจะ นี่ฮะ มันจะเน่านะครับโดยสัญชาตญาณของเชื้อรานะครับเขาก็จะเน่าเป็นปกติ นะครับทีนี้ เราก็จะมาทำน้ำเชื้อ นะครับ เราจะมาทำน้ำเชื้อกันตรงนี้คือหมายความว่า เราจะทำไว้ใช้เองนะครับ ส่วนประกอบของเราก็จะมีนะครับเชื้อเห็ด น้ำน้ำเนี่ยอยากให้ดีต้องเป็นน้ำที่ไม่มีคลอรีนนะครับผมจะไม่ได้พูดว่าน้ำประปาหรือว่าน้ำฝนนะครับน้ำที่ไม่มีคลอรีนหรือสารเคมีเจือปนเราน้ำประปาในหมู่บ้าน ของเราเนี่ยอาจจะเป็นไม่มีคลอรีนอันนี้ใช้ได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องบอกว่า ต้องพักไว้หนึ่งคืนไม่ต้องนะครับเป็นน้ำประปาหมู่บ้านที่ไม่ได้ใช้คลอรีนในการฆ่าเชื้อ อ่านะครับต่อไปเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนใกล้ๆกันเลยนะครับ อันนี้เป็นเชื้อเห็ดระโงกนะครับเห็ดระโงกป่า ที่มันแก่แล้วนะครับอันนี้คือทั้งหมดเลย นี่ครับน้ำที่ผมพูดถึง นะครับอันนี้เป็นถังสี ลักษณะยี่สิบลิตรนะครับน้ำเห็นไหมครับน้ำจะออกเป็นลักษณะไม่ใสไม่ดำอันนี้ เป็นน้ำที่ไม่มีคลอรีนเราจะไม่พัก นะครับเป็นกากน้ำตาลนะครับเราพรุ่งนี้ผมถึงจะมาใส่ ในวันนี้ผมจะใส่ ไอเชื้อนี่ก่อนเนื่องจากว่า ถ้าปล่อยไว้นานเดี๋ยวเชื้อเราจะตายนะครับ เชื้อเราจะตายบางท่าน อาจจะ ปั่นเชื้อเห็ดระโงกก่อน นะครับแต่ผม จะไม่ปั่นเชื้อเห็ดระโงกนะครับแต่ผมจะขยำในตะกร้านะครับวิธีมาดูกัน นี่ฮะเอาตะกร้ามาวางไว้ตรงนี้เห็นไหมครับ แล้วเราก็ขยำเชื้อเห็ดเนี่ย นี่ครับขยำอย่างนี้นะครับบางคนก็จะใช้ปั่นนะครับแต่ว่าบ่าวนิดเนี่ยไม่ปั่นนะครับพอที่จะขยำอย่างนี้นะครับขยำให้ละเอียดนะครับเพราะว่า ให้เห็ดระโงกกลิ่นของเห็ดระโงก ออกมาเลยนะครับนี่
หอ
นี่ฮะนี่
มมากเลยค่ะ
หอมนะครับกลิ่นเห็ดระโงกอย่างนี้นะครับถามว่าอย่างนี้ได้ไหม ผมคิดว่าได้นะครับ นี่ฮะนี่ นะครับ นี่เดี๋ยว เราก็ เอาลงใส่น้ำนะครับใส่น้ำ ใส่น้ำให้หมดเลยนะครับ นี่ ตรงนี้มันน้ำมันยังไอเชื้อยังเต็มกับ ตะกร้าอยู่นะครับอันนี้ ผมก็จะใช้วิธี ล้างนะครับล้างตะกร้า นะครับโดยใช้น้ำตรงนี้แหละครับล้าง เดี๋ยวผมจะล้าง
น้ำเริ่มเป็นสีเขียวแล้ว
ล้างให้หมดนะครับนี่ นี่ครับตรงนี้ก็ต้องล้างล้างออกให้หมดนะครับ หรือถ้าไม่ล้างก็ได้ครับเราจะเอาตรงนั้นก็ได้แต่ว่าผมจะล้างนะครับ อย่างนี้นะครับล้าง ล้างแล้วก็เคาะออกให้หมดนะครับ นี่
เดี๋ยวมันจะเสียดายเห็ดซะก่อน
เชื้อเห็ดเราจะได้ลงมานี่ให้หมดนะครับนี่ นี่ฮะต่อไปเราก็อย่างนี้เลย นี่ฮะล้าง ขยำครับขยำ ขยำที่มันฟูฟอดฟอดอยู่นี่ขยำ นะครับจะเป็น ตัวเห็ดระโงกเองหรืออะไรก็ขยำนะครับ นี่นะครับ บางท่านอยากถามว่า เราจะหมักไว้กี่วันนะครับบ่าวไทข่านะครับอันนี้เราจะหมักไว้อยู่ สูตรของผมนะครับ เราจะหมัก อยู่สิบห้าวัน นะครับหลังจากนั้นถึงจะเอาไปโรยหรือว่าถ้า เอฟ ซี ท่านไหนอยากได้ผมขอ ผม ขอให้ลง รายชื่อหรือว่าโทรมาที่เบอร์ข้างล่างนี่นะครับผมจะ ผมจะทำในสูตรของบ่าวไทข่านะครับสูตรนี้ยังไม่เคยมีใครทำ ถามว่าหมักน้ำเชื้อตรงนี้ได้ไหมได้นะครับแต่ว่าผมจะ หมักใส่ กากถั่วเหลืองนะครับหมายถึงว่าผมจะทำเป็นลูกบอล นะครับ ก็เพื่อที่จะได้ ให้ เอฟ ซี นะครับในการส่งหรือว่าฝากให้ เอฟ ซี ไปปลูกเนี่ยง่ายขึ้นนะครับเมื่อเราไปถึงแล้ว เราจะไปละลายน้ำหรือว่าไปฝัง ก็แล้วแต่นะครับโดยที่ ผมจะใช้ กากถั่วเหลืองในการทำลูกบอลในการทำลูกบอลที่จะ มาซับ เอาน้ำเชื้อตรงนี้นะครับผมจะทำแบบนั้นนะครับผมจะไม่ ส่งเป็นขวดน้ำไปให้นะครับเพราะว่า ถ้าเป็นขวดน้ำนี่ อาจจะแตก ง่ายนะครับ ผมเลย จะลองทำในรูปแบบแห้งนะครับในรูปของลูกบอล นะครับ หรือ ถ้าว่าหากากถั่วเหลืองไม่ได้นะครับผมก็จะ ไอ้นั่นนะครับผมก็จะ ทำใส่ขวดให้นะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะอาจจะไม่ได้มากตามที่ เราต้องการนะครับ เสร็จแล้วครับแค่นี้ถือว่าเสร็จแล้วอันนี้อันนี้เสร็จแล้วแต่ว่าเราต้องใส่กากน้ำตาลเข้าไปนะครับเพื่อเป็นการ หมัก หรือว่าเพิ่ม ชีวภาพของเราไปเรื่อยๆนะครับ แล้วหลังจากนี้เราจะทำอะไรเราต้องคนนะครับเราต้องมาคนทุกวันนะครับใน ใน เจ็ดถึงแปด วันนี้เราต้องมาคน นะครับคนไม่ให้เชื้อเห็ดเนี่ยตาย เราต้องคน นะครับคนให้ละเอียดนะครับอ่า โอเคครับหลังจากนั้นเราก็ จะใส่ เขาเรียกว่ากากน้ำตาลลงไปนะครับ เราจะเทดูกากน้ำตาลเราสิ นี่ครับกากน้ำตาล
กากน้ำตาลนี่มันใช้เพื่อให้ง่วงได้
ก็ เราจะใส่ในปริมาณ ประมาณสัก ห้าร้อยซีซีนะครับต่อ
พอคล้ายๆช็อกโกแลตเลย
น้ำยี่สิบลิตร ผมก็จะ คน ให้ไอ้
กากน้ำตาล
ไอ้น้ำตาลให้มันเข้ากันนะครับ
กากน้ำตาลให้มัน
แล้วก็เทลงไปเลยนะครับกากน้ำตาลเราจะเทลงไปเลย คนให้ละเอียดละเอียด แล้วก็เทกากน้ำตาลลงไปนะครับ
อืม
เทลงเทลงเทลง เทลงเทลง พอก่อน ฝนตก
ขอพี่อม
ผมจะเท ลงไปให้หมดนะครับ เทลงไปเราจะล้างนะครับค่อยๆล้างพอลูก นี่ฮะ โอ้ฝนมาพอดีเดี๋ยวจะได้เพาะเชื้อเห็ดแล้ว ทีนี้ก็ ใส่จนหมดนะครับเดี๋ยวตรงนี้แต่ตรงว่าตรง ตรงนี้นะผมจะเขย่า นะครับผมจะเขย่าก่อนผมจะล้าง
ข้อนี้เราคนเลยนะ
คนลูกคนคน นะครับถ้าได้น้ำฝนอย่างนี้ยิ่งดีนะครับเราถ้าเราลองน้ำฝนได้ยิ่งดี ผมจะลองน้ำฝนไว้นะครับเผื่อ เอฟ ซี ท่านไหนต้องการ ที่จะอยากจะได้ เออ อ่านะครับนี่ ครับเดี๋ยวดมด้วย
กินมันเบียร์เลย
ตอนนี้กลิ่นเหม็นไหม
เหม็นมันเบียร์เลย
ตอนนี้กลิ่นคล้ายๆเบียร์นะครับอันนี้ จะได้
ค่ายเบียร์เนาเลยที่ค่ายเรา
นี่ครับนี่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 มาดูมาดูมาดูใกล้ๆครับมาดูใกล้ๆนี่ครับน้ำก็จะเปลี่ยนสีแล้วนี่ครับ เราจะคนนะครับเราจะคนแบบนี้กันอยู่ประมาณเจ็ดวัน นะครับส่วนว่าเราจะหมักกี่วันนะครับเราจะหมักอยู่เจ็ดถึงสิบวันนะครับก็จะได้หัวเชื้อ เห็ดระโงกนะครับนี่ นี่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 ครับดูดูดูถ้าตอนเช้าเราขึ้น มาดูหัวเชื้อยังมีฟองอากาศนะครับก็แสดงว่า หัวเชื้อของเรายังมีประสิทธิภาพนะครับหัวเชื้อไม่ตาย นะครับแต่ว่า
ทำ
ส่วนที่ เราทำตรงนี้นะครับ นี่ครับ พอเราทำได้แล้วเนี่ยเราก็จะสามารถผสมน้ำได้อีกนะครับอันนี้เป็นหัวน้ำเชื้อเข้มข้นนะครับยี่สิบลิตร นะครับผมจะใส่ไม่เต็มนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเติมน้ำกันอีกได้นะครับทีนี้วิธีที่เราจะ ขยายนะครับเราก็ให้ไปผสมกับน้ำฝนนะครับ มันถึงจะ ทำไม่ทำให้หัวเชื้อเราตาย แต่ส่วนการคนนี่ก็มีส่วนสำคัญนะครับคนเนี่ยทุกเช้าเย็นต้องคนนะครับคนให้เขาละลายนะครับไม่ใช่ปล่อยทิ้งไว้ต้องคนนะครับ ครับ เป็นยังไงบ้างครับการทำหัวเชื้อเห็ดระโงกไม่ได้ยากอย่างที่คิดแต่ที่ยากก็คือเราจะหาเห็ดระโงกแก่ได้ที่ไหน นะครับพอดีผมนี่โชคดีนะครับได้ไปเก็บเห็ดระโงก แล้วก็เจอเห็ดระโงกแก่มากนะครับวันนี้ก็เลยจะมาทำก็ถ้าท่านไหนสนใจก็ โทรมาตามเบอร์โทรในต้นคลิปได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ